1 2 3ครับสวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับมาส่ง Ford Ranger XL Plus นะครับผมกับน้องแพนนะครับผมวันนี้ครับส่งถึงบ้านเลยนะครับผมไม่ทราบว่าน้องแพนนะครับติดต่อทางด้านไหนครับผม
ผมก็ดูจาก YouTube นะครับ
ครับผม
ก็ศึกษามาเยอะครับผม
อ๋อดูหลายๆที่
กว่าจะกล้าสั่งครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็มั่นใจไหมครับว่าซื้อรถแต่ไม่เห็นหน้าเซลล์ไม่เห็นรถเนี้ยรู้สึกยังไง
โอ้แรกๆก็กลัวๆอยู่ครับผม
<laughs>
แต่พอมาเจอตัวจริงแล้วก็โอเคครับผม
นะผมแล้วยังไงถึงมั่นใจถึงซื้อรถกับผมก็คือว่าน่าจะดูใน YouTube เยอะๆเนาะน่าจะเห็น
ครับผมโอ้ดูมาหลายคลิปครับผม
<laughs> นะครับผมก็ลูกค้าท่านใดถ้ายังไม่มั่นใจนะครับว่าจะ ว่ากลัวไหมว่าสมัยนี้นะครับออกรถออนไลน์แล้วมันเป็นไปได้จริงไหมนะครับก็เป็นไปได้แล้วที่นี่นะครับผมเป็นไปได้จริงนะครับผมยังไงขอฝากหน่อยว่าวันนี้เห็นรถเป็นยังไงบ้างครับสวยไหม
ครับผม สวยครับผมประทับใจครับผม
แต่ก็อย่างที่คุยกันไว้ <laughs> นะครับผม แล้วยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับคันนี้มีตกแต่งอะไรบ้างยังไงก็ขอบคุณน้องแทนนะครับผมว่าขอบคุณนะครับว่าใช้รถปลอดภัยนะครับผมก็ขับขี่ปลอดภัยถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรหาผมได้ตลอดนะครับผมเราขายรถเราจะไม่ทิ้งกันนะครับผมก็คือมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้
ครับผม ครับ
Ranger XL Plus นะครับตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เห็นในคลิปผมนะครับมีการตกแต่งเยอะพอสมควรนะครับผม ถ้าสายกระบะก็จะเห็นเป็นสีดำนะครับตกแต่งเยอะนะครับผมวันนี้นะครับเป็นอีกคันหนึ่งนะครับเป็น XL Plus นะครับ4ประตูนะครับราคา 752,000 บาทนะครับการตกแต่งนะครับผมก็คือตกแต่งตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการนะครับผมคันนี้นะครับผมจะไปส่งมอบรถลูกค้านะครับผมที่ต่างจังหวัดนะครับเป็นเช่นเคยนะครับผมแต่นี้อยู่ระหว่างทางนะครับที่เราจะ เลยขอมารีวิวก่อนนะครับก่อนที่จะส่งมอบลูกค้านะครับผม คันนี้นะครับอยู่ไปไกลนิดนึงนะครับผมคันนี้นะครับเป็นอยู่นครพนมนะครับ ก็มีฤกษ์ส่งมอบก็พรุ่งนี้เช้านะครับ Ford Ranger XL Plus ตัวนี้นะครับผมเป็นกระบะยกสูงนะครับแต่งนะครับผมที่ผมบอกไปก็คือแต่งตามสไตล์ลูกค้าแต่ว่าเราจะมี detail นะครับการเสนอราคานะครับผมทำไมลูกค้านะครับถึงมาออกรถกับเรานะครับผมก็ลองโทรมานะครับโทรมาคุยหรือว่าแอดไลน์นะครับมาพิสูจน์กันได้ นะครับผมก็คือเราซื้อตรงกับลูกค้าอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้มีแต่งอะไรบ้างนะครับ XL Plus 4 ประตูตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มเกินกันเลยนะครับผมด้วยที่ข้างหน้าก่อนเลยนะครับผมข้างหน้านะครับทั้งกระจังหน้ากันชนหน้าต่างๆนะครับเป็นชุด F150 Spider นะครับผมชุด F150 Spider นะครับกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับมาเป็นเซตเดียวกันนะครับผมหัวคิ้วล้ออะไรต่างๆเป็นเซตเดียวกันนะครับผมแล้วก็นะครับมีอักษรนะครับ FORD ตัวนี้นะครับผมจะทำนะครับเป็นสีนะครับเป็นสีตัดกันนะครับสีแดงนะครับตัดกับสีดำนะครับขอบสีแดงนะครับคือคอนเซปต์ลูกค้าอยากได้แบบนี้นะครับผม ให้ดูมีมิตินะครับมากขึ้นนะครับแล้วนะครับก็มีไฟนะครับไฟเป็นรูปตัว C นะครับผมที่แก้มนะครับ Spider นะครับเห็นแก้มไหมครับแก้มนะครับจะเป็นแก้ม ลุกเข้าไปนะครับคันนี้นะครับแล้วก็กันชนด้านหน้านะครับผมก็จะทำนะครับเป็นสีดำนะครับผมคือเป็นเซตเป็นสีดำดุนะครับตัดด้วยสีแดงนะครับโทนวันนี้ก็คือ เป็นสีดำตัดกับโทนสีแดงนะครับผม ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกตัวเนี้ย เราก็จะแถมให้ลูกค้าเอกพัฒน์จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมเราก็จะติดตั้งเพิ่มเติมเข้าให้นะครับผม แล้วขยับมาที่ไฟนะครับไฟหน้าจะเป็นโคมเดิมนะครับไฟมัดแตงตัวนี้นะครับไฟมัดแตงตัวนี้นะครับผมก็คือว่ามีคีบนะครับ คีบมัดแตงนะครับ3ขีดนะครับผมแล้วก็นะครับมีไฟ daytime นะครับติดตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีวงแหวนผมจะใส่เป็นวงแหวนเหลี่ยมนะครับไฟ Devil Eye ก็เป็นตาสีน้ำเงินนะครับคันนี้ นะครับ แล้วสถานะเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับผม มาดูข้างนี้ได้ เปิดไฟเลี้ยวนะครับเห็นไหมครับจะเป็นไฟสีส้มวิ่งนะครับผม วิ่งที่ไฟ daytime เลยนะครับแล้วก็คีบ3ขีดด้วยนะครับผมของมัดแตงนะครับผม ขยับมานะครับที่สกู๊ปฝากระโปรงกันบ้าง สกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้นะครับจะเป็นโทนสีดำด้านนะครับตัดนะครับกับตัวรถนะครับอันนี้จะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ย นะครับผมลูกค้าอยากได้สกู๊ปทรงไหนบอกได้นะครับแต่คันนี้นะครับเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยไม่บดบังวิสัยทัศน์มากเกินไปนะครับ คิ้วล้อนะครับ6นิ้วนะครับผมก็เป็นคิ้วล้อที่มาเซตเดียวนะครับกับชุด F150 Spider นะครับผม ส่วนสติกเกอร์คันนี้นะครับผมสติกเกอร์คันนี้ลูกค้านะอยากได้โทนนะครับเป็นโทนสีแดงนะครับผมก็เลยตัด สีแดงขอบเงินให้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Family P นะครับผมก็คือเป็นของลูกค้าอยากได้นะครับแล้วก็นะครับผม คำว่า Ranger นะครับเช่นเดียวกัน สวยงามไหมครับสีโทนสีคือลูกค้าจะไม่เน้นเฉดสีที่ มีสาดโคลนมีอะไรมากนะครับดอกก็การเรียบๆนะครับผมคันนี้ ชุดครอบต่างๆนะครับผมก็จะทำชุดครอบเป็นสีดำด้านนะครับผมแล้วมีนะครับคำว่า Ranger สีแดงนะครับผมด้วยดูเท่เลยนะครับผม กันสาดนะครับจะเป็นกันสาดนะครับอย่างหนานะครับผมที่ติดตั้งให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ ราวหลังคานะครับก็จะติดราวหลังคาให้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับคันนี้นะครับจะโทนเป็นสี ดำนะครับตัดกับโทนสีแดงนะครับ แม้กระทั่งล้อแม็กอันนี้นะครับผมก็ให้เลือกนะครับล้อแม็กลายตัวนี้เป็นลาย6ก้านนะครับให้ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วก็ยางนะครับเป็นยาง Monster AT3 นะครับล้อแม็กขอบ18นะครับผมคันนี้ ซีรีส์ยางนะครับผมก็คือ265นะครับผมทับ60นะครับ R18 นะครับคันนี้ มีลายให้เลือกนะครับอยากได้ลายไหนนะครับผม ขอให้บอกนะครับผมแล้วก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับชอบลายไหนนะครับบอกเราได้เลยนะครับผมขยับมานะครับ มาที่ด้านบนกันก่อนนะครับผมก็คือสติกเกอร์ต่างๆนะครับสติกเกอร์ตัวนี้นะครับผมก็คือลูกค้านะครับเลือกนะครับเป็นคำว่า Ranger ตัวแดง นะครับผมแล้วก็นะครับ ลายกราฟิกนะครับลูกค้าเลือกเองนะครับผมขยับมานะครับเป็นอีกคันหนึ่งกันชนเหล็กนะครับกันชนเหล็ก Outlander ตัวนี้นะครับผมก็คือ เป็นกันชนเหล็ก Outlander ตัวนี้นะครับผมเราจะมีไฟถอยให้ด้วยนะครับผมมีห่วงลากจูงนะครับผมมีชุดลากเรือตรงกลางนะครับลูกบอลนะครับผมคือคอนเซปต์ผมก็คือ roll bar นะครับต้องมีไฟถอยนะครับมีใช้งานได้นะครับผมก็มีไฟถอย เห็นไหมครับ นะครับไฟถอยไม่พอนะครับคันนี้นะครับเราติดกล้องบันทึกหน้านะครับผมและกล้องบันทึกหลังให้ด้วย นะครับผมอันนี้นะครับเป็นกล้องหลังกล้องถอยหลังนะครับผมและกล้องบันทึกหน้านะครับที่อยู่ที่หน้าจอเลยครับจอ Android เนี้ยจะมีกล้อง บันทึกหน้าและกล้องถอยหลังนะครับผมเซตเลยนะครับผมครบ เซตชุดนะครับผมยังไม่พอนะครับผม เห็นไหมครับจะมีเซ็นเซอร์ 4 จุด เห็นไหมครับคันนี้นะครับมีทั้ง ปกติ XL Plus นะกันชนจะไม่มีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์ไม่มีกล้องไม่มีนะครับผมกล้องถอยไม่มีนะครับผมไฟถอยนะครับผมก็ มีเฉพาะตัวที่ไฟท้ายนะครับผมเลยนะครับทำให้มันมีครบวงจรเลยนะครับก็คือคุ้มค่าคุ้มราคานะครับมีทั้งเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะครับผม นะครับเสียงด้านในอาจได้ยินนะครับมันจะเป็นเสียงเตือนด้านในนะครับผมแล้วก็นะครับผม มีกล้องให้ด้วยนะครับความปลอดภัยครบนะครับผมก็คืออยากจะครบจบที่เดียวก็ที่นี่ได้เลยนะครับผมติดต่อผมได้นะครับขยับมานะครับที่ไฟนะครับไฟตัวนี้นะครับผมจะเป็นไฟรูปตัว J นะครับผม ไฟตัวนี้เป็นไฟยอดนิยมนะครับผมก็คือลูกค้านะครับอยากจะได้ลายไหนอันนี้เป็นสีสโมกนะครับผมก็คือเป็นสี ลมควันดำนะครับผมก็คือนะครับในนี้เราเปิดไฟถอยสถานะผมจะแสดงว่าเราถอยอยู่นะครับผมแล้วก็ไฟเบรกนะครับติดนะครับแล้วเวลาเปิดนะครับ ไฟออนนะครับลายเส้นนะครับก็จะขึ้นสวยงาม เป็นสีแดงนะครับก็ตัดกับรถคันดำนะครับก็ดูสวยงามนะครับเหมาะสมนะครับผมขยับมานะครับผมมาที่ roll bar ด้านบนนะครับ roll bar Outlander roll bar Outlander ตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบบสี่ขานะครับมีกาบข้างด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับ มีไฟเบรกให้ด้วย นะครับผม มีไฟเบรกตรงที่3ปกตินะครับของ Ford XL Plus เนี่ยจะไม่มีไฟเบรกตรงที่3นะครับผมก็เลยคือใส่ roll bar แล้วนะครับก็อยากใส่ให้มันครบนะครับมีไฟเบรกให้ด้วยนะครับเป็นไฟเบรกตรงที่3ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับผมภายในมีอะไรบ้างนะครับ สถานะนะครับภายในนะครับหรูหรานะครับผมอาจจะดูแบบโทน ดำสนิทนะครับผมเบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังนะครับ ผมจะทำเบาะหนังให้นะครับเย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับผม พวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-pass นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับผมตัวนี้หน้าจอจะเป็นหน้าจอ Android นะครับหน้าจอสัมผัสนะครับผมแล้วก็ตอนนี้สถานะนะครับมันจะแสดงนะครับสถานะการเปิดประตูนะครับแล้วก็เนี่ยที่ผมทำให้ดูก็คือเข้าเกียร์ R ไว้นะครับมันจะมี กล้องนะครับผมเป็นกล้องมองหลังให้นะครับผมส่วนกล้องบันทึกหน้านะครับผมก็ดูที่นี่ได้เลยนะครับถ้าเราอยากจะรู้ก็กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับเปิดที่หน้าจอได้เลยนะครับก็เราสามารถที่จะ ภาพก็จะโชว์ที่หน้าจอนะครับได้ ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับผมก็คือ6 speed นะครับเครื่องยนต์นะครับผม 2.2 ลิตรนะครับ160 แรงม้า เครื่องทนทานเครื่องและเกียร์ทนทานนะครับผมคันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรนะครับแอดไลน์มาหาผมได้นะครับแอดไลน์ก็พิมพ์คำว่า ID JALUEK นะครับผมจารึกนะครับผมได้เลย หรือว่าสะดวกที่ จะโทรมาหาก็ได้นะครับผมหรือว่าอยากจะแอดไลน์ก็ดูที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมตรงคำอธิบายนะครับจะมีลิงก์ของผมอยู่นะครับผมสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับผมก็แอดไลน์กันง่ายๆนะครับผมสะดวกสบาย อย่าลืมนะครับถ้าอย่างไรก็กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Everest หรือ Ford Ranger ทุกรุ่นนะครับหรือน้องในทีมนะครับผมก็จะรีวิวสับเปลี่ยนกันไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ